สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการเล่นเกมตามใจฉันนะครับกับเกม Tomb Raider 1 Remaster นะครับมาถึงฉากสุดท้ายหรือฉาก 15 กับเกม Tomb Raider 1 Remaster กันแล้วจ้ากับฉากที่ชื่อ The Great Pyramid นะครับไปชมกันเลยจ้า เอาละครับมาลุยกันเลยกับฉากสุดท้ายของ Tomb Raider 1 นะครับ สำหรับผมนะครับจะใช้ Uzi เนี่ยตลอดการลุยเลยนะครับผม นี่ฮะ ผมว่า Uzi แรงที่สุดนะถ้าเทียบกับอาวุธอื่นเพราะว่า ผมลองใช้แมกนัมกับปืนพกแล้ว shotgun แต่พอไหวครับแต่ว่า อันนี้น่าจะลดไวสุดแล้วจากที่ผมเทียบมาหลายอาวุธแล้ว เนี่ยตรงนี้มันจะยากหน่อยเพราะว่าต้องเก็บปืนฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องมุมกล้องฮะ โอเคโอ้โหเกือบตกนะเนี่ย เนี่ยโอ้โหมันอึดมากคุณผู้ชมครับคิดดูแล้วกัน เนี่ยนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอาละอีกนิดเดียว เรียบร้อย อันนี้เดียงจริงแล้วครับ เกือบไปแล้ว เดี๋ยวถอยมาก่อน เด้ ระเบิดไปเรียบร้อยครับผม โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปต่อเนาะเรามาเก็บของกันก่อนนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นพวกกระสุนล้วนๆเลยนะครับผม นี่ โอ้ได้ยูซี่มา2กระสุนอีกแล้วจ้าตอนนี้ก็ได้มา4กระสุนละ อันนี้1กระสุนเป็น5นะครับแล้วก็ทางนู้นเนาะ เป็นยูซี่หมดเลยฮะ6ชิ้นแรกครับคุณผู้ชม ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมสำหรับฉากสุดท้ายของ The Tomb Raider 1 Remaster นะครับชื่อ The Great Pyramid อันดับแรกนะครับพอมาถึงตรงนี้เราลงไปก่อนเลยจ้า นี่เราตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ดัน เนี่ยดันครับ ไปเรื่อยๆเลยครับคุณผู้ชม เอาละดันไปเรื่อยๆเนาะ เอาละนี่ เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ขึ้นไปข้างบนตามปกติเลยฮะนี่แล้วก็ มาถึงตรงนี้เนาะคุณผู้ชมก็ดันครับผม ดันไปอีกครับ แค่นี้ครับแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนเลยจ้า นี่ แล้วก็กระโดด ปึ๊บนี่ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่ยากหน่อยนะครับผม วิธีผ่านนะครับมันต้องดูจังหวะล้นๆเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้แหละครับรีบไปเลยเนี่ยวิธีผ่านก็จะมีประมาณนี้แหละครับสำหรับกับดักนี้โอเคต่อไปนะครับมาถึงตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมก็ แนะนำว่าให้ไปฝั่งนู้นก่อนนะครับ เนี่ยเราไปฝั่งนี้ลงไปเรื่อยๆเลย แล้วดันครับดันหนึ่งรอบ เสร็จสับปุ๊บคุณผู้ชมก็ วกกลับมาเมื่อกี้ฮะ นี่ฮะแล้วก็ไปอีกฟากหนึ่งจ้า เมื่อกี้กดผิดพลาดนิดนึงแต่ไม่เป็นไร โอเค ปึ๊บนี่แล้วก็ดันครับ นี่ฮะแล้วก็ดันต่ออีก เรียบร้อยจ้าโอเคจากนั้นก็วกกลับไปครับวกแบบนี้เลย นี่ นี่ครับแล้วก็ สับครับ โอเค เสร็จแล้วทีนี้นะครับพอมาถึงจุดนี้แล้ว เราจะมาพูดถึงวิธีการไป secret ที่1กันจ้า วิธีไป secret ที่1นะครับทำอย่างนี้ครับผมมันต้องอาศัยเทคนิคนิดนึงนะฮะอันดับแรกขึ้นมาอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมก็กระโดดไปตรงนี้เลยครับจืบ อันนี้พลาดครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือเราต้องกระโดดไปทางนี้ฮะนี่กระโดดอย่างนี้ครับแล้วก็ข้ามไปอย่างนี้เลย เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคครับ นี่ฮะอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ นี่ฮะเรากระโดดข้ามเลยครับ ปึ๊บนี่รีบไปก่อนที่สะพานจะหุบลงไปนะครับผม นี่คือ secret ที่1ครับ แล้วก็คุณผู้ชมครับอย่าสับสวิตช์ที่อยู่ด้านหน้าเด็ดขาดเพราะว่าถ้าสับสวิตช์นะครับสะพานมันจะหุบทันทีครับเสร็จแล้วทีนี้ให้รีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดครับ จนกว่าสะพาน มันจะหุบครับผม นี่ฮะเราออกเรียบร้อยครับนี่คือวิธีการไป secret ที่1นะครับเดี๋ยวจากนี้เราไปต่อเรื่อยๆแล้วครับคุณผู้ชม นี่ฮะแล้วเราก็ข้ามไปทางนู้นเลย ปึ๊บ จูบ ยังไงซะต้องยอมโดนอยู่ดีครับผม จากนี้นะครับจะเป็นจุดที่ยากแล้วเพราะว่าต้องเผชิญกับหินกลิ้งฮะไปคุณผู้ชมลุย หินกลิ้งหนึ่งไปแล้วแล้วเราไปต่อครับผม ต่อไปนะครับมีด่าน2ครับ ด่าน2ก็ทำอีหลอบเดียวกันเลย นี่เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาห้อง แท่นสกีออนนะครับผม เนี่ยตรงนี้ฮะถึงตรงนี้แล้วเราถอยก่อนอ๋อเดี๋ยวยัง นี่ฮะ เสร็จสับปุ๊บนะครับแนะนำว่าให้ลงอย่างนี้ดีที่สุดครับมันจะช่วย ลดเสียพลังไปพอสมควรเลยนี่ฮะ โดนไปเรียบร้อยเติมพลังก่อนเลย เสร็จสับปุ๊บนะครับไม่ต้องเอาอะไรมากฮะเดี๋ยวนี่ก่อนเลย เสร็จแล้วทีนี้เปลี่ยนเป็นปืนแม็ก เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนแม็กนัมละ ไม่ใช่ปืนแม็กนัมขอไป Uzi ครับ Uzi เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ออกข้างนอกนี่เลยครับผม เนี่ยฮะโอ้ตอนนี้นี่ละ ไปละจ้า พอมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีปีศาจออกมาครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนครับถ้าคุณผู้ชมจะกำจัดก็ว่ากันไปให้ลงอย่างนี้แหละครับผมเนี่ยวิธีลงแบบว่าผ่านง่ายๆเลยฮะแต่ตรงนี้ต้องระวังหน่อยเนี่ยเมื่อกี้พลาดไปฮะเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมลงแบบเมื่อกี้ฮะที่ลงมาถึงตรงนี้เสียพลังฟรีได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยจ้าแล้วทีนี้ครับแล้วก็กระโดดข้ามไปครับ เนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามันต้องยอมโดนนะครับ มันหลบไม่ได้จริงๆ ทำได้แค่แบบว่าไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละครับมันจะลด damage ได้น้อยที่สุดละ เนี่ยพอลงตรงนี้ปุ๊บนะครับมันจะเป็นทางลาด นี่กระโดดเรียบร้อยครับอุ้ย อันนี้พลาดจริงครับไม่เป็นไรเติมพลังไปแล้วกัน ต่อไปนะครับตรงนี้มันจะมีกระสุนยูซี่1กระสุนนะครับผมนี่เรียบร้อย แล้วก็มาสำรวจอีกหน่อยนะครับ ไม่มีครับผมประมาณนี้ครับ ตรงนี้วิธีกระโดดนะครับมันจะมีอยู่หลากหลายเลยนะครับวิธีผ่านเนี่ยแนะนำว่ามาตรงนี้ดีที่สุดครับนี่ฮะ ตรงนี้ครับแล้วก็นี่แล้วก็จังหวะนี้แหละอะจูบ เกือบนะครับแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆเลย นี่ฮะเราเดินไปเลยครับไม่ต้องสนอะไรมาก แล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับบอกเลยว่ามันจะเป็นจุดที่ยากหน่อยนะครับผม เนี่ยน่าจะใช่นะครับทำอย่างงี้อะจูบปึ๊บได้ไหมได้ไหม ถึง ถึงเรียบร้อยนี่จบไป1ด่านครับผม เราจะไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม ตรงนี้ไม่มีอะไรเก็บนะครับต่อไปนะครับเราจะไป secret ที่2กันนะครับผมวิธีไป secret ที่2นะครับปีนอย่างนี้ครับนี่เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ไปทางขวาเรื่อยๆแบบนี้เลย แต่จะว่าไปแล้วเวอร์ชัน HD Remaster เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้นฉบับด้วยหรือเปล่านะจับงี้แล้วไม่ร้อนจัดขนาดนั้นหรือวะแต่ช่างเถอะครับ นี่ฮะ secret ที่ 2 ซึ่ง secret ที่ 2 นะครับ จะมีอยู่นี่ฮะ เดี๋ยวเก็บเลยคุณผู้ชมครับ เป็นกระสุน Uzi แล้วก็หลาด mini pack 2 อัน เก็บเลยจ้า ประมาณนี้ครับ อ๋อ เป็นหลาด mini pack 2 อันครับ แสดงว่า secret นี้มี 4 อันนะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมทำแบบนี้ ไปครับ กระโดดอย่างนี้เลยครับผม แล้วก็ต้องดูจังหวะดีๆด้วยเด้โอ้โห เกือบไปอ่ะ แล้วตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องกระโดดข้ามไปก่อนนะครับ เรากระโดดแบบนี้ไปเลยฮะ แค่นั้นเอง นี่แบบนี้เลยครับ แล้วจากนี้มันจะเจอของยากหน่อยละครับ ไปครับคุณผู้ชม จุดนี้มันจะยากหน่อยนะครับ โอ้ ไม่ทันแฮะ ไม่เป็นไร ยอม แล้วก็วิธีเก็บ small mini pack นะครับ ทำอย่างนี้ ก่อนอื่นต้องลงไปเท่านั้น แล้วทีนี้ครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมา มันต้องกระโดดข้ามไปอย่างนี้ฮะ เนี่ยมันถึงจะเก็บ small mini pack ได้ด้วยครับผม อุ้ย แต่ตอนขากลับเนี่ยมันจะออกมาจะยากหน่อยแค่นั้นเอง เอาจริงๆนะจะบอกว่าวิธีเข้าไปเก็บ small mini pack ตรงเนี้ยยากหน่อยนะครับผม ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุยต่อเลยจ้า เดี๋ยวเราจะเจอ อันนี้ของหนักแล้ว แต่ว่าอันนี้ต้องจังหวะลุ้นๆฮะ ไปครับคุณผู้ชม เอาโอ้โห เสียพลังฟรีเฉย ดูดิ นี่ฮะ เสร็จแล้วทีนี้เราลงตรงนี้เลยครับ เพื่อความปลอดภัยลงแบบนี้ดีกว่า นี่ แล้วก็ทีนี้เราก็ไปต่อเรื่อยๆครับ แล้วก็ต่อไปครับ มี small mini pack อีกครับ นี่ อยู่นี่คุณผู้ชม เก็บเลยครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ แนะนำว่าให้มาตรงกลางอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยลาวาท่วมมาครับ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมแบบว่าไปเก็บ small mini pack แล้วเดินตรงเลยนะครับ มีสิทธิ์เลี่ยงได้นะครับผม จบ small mini pack ยังไม่จบนะครับ มีกระสุน Uzi อยู่นี่ครับผมนี่เก็บเรียบร้อยครับ แล้วเราก็ไปต่อฮะ ตรงนี้นะครับ วิธีผ่านเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนนี่ฮะ นี่ต้องกระโดดอย่างนี้ครับ ปึ๊บนี่แล้วเราก็ไปต่อครับ นี่เราออกมาแล้วคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับ วิธีผ่านมันจะเป็นแบบนี้ครับ มาดูกันเด้อ สำหรับวิธีผ่านนะครับ เอาเข้าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับผม วิธีผ่านก็คือแบบนี้เลยจ้า ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ กระโดดข้ามแบบนี้ไปเลยครับ จริงๆคุณผู้ชม แล้วก็ผมจะกระโดดอย่างนี้ครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้โห เกือบโดนน่ะแล้วเราก็ข้ามไปเลยครับคุณผู้ชมจืบถึงแล้วครับผมนี่ประมาณนี้ครับ แต่ยังไม่จบนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิธีการไป secret ที่ 3 กันนะครับ มาดูกันจ้า สำหรับวิธีไป secret ที่ 3 นะครับทำอย่างนี้ครับผมให้เดินไปอย่างนี้ แล้วทีนี้ถอยมาอย่างนี้ครับ2ครั้งแล้วก็กระโดดไปอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะวิธีเข้า secret ที่ 3 ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเราเก็บของเลยครับว่าข้างในนี้มันมีอะไรบ้างเนาะนี่เป็น Uzi โอ้โห Uzi ล้วนๆเลยคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจากนี้นะครับเราจะกระโดดลงน้ำกระโดดลงน้ำจากนี้แหละครับ3 2 1ไป อืด เรียบร้อยโอ้โหเอาเถอะคุณผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะมีกระสุนให้เก็บด้วยนี่เป็นกระสุน Uzi แล้วเราก็ไปต่อครับ นี่ไปต่อเลย เราขึ้นมาครับคุณผู้ชมแล้วก็ นี่ฮะจะมีกระสุนให้เก็บครับ อุ้ยสั่นสะเทือนเลย เป็น Uzi 2กระสุนแล้วก็ อันนี้ก็ Uzi 2กระสุนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเช็คไอเทมก่อนนะครับผม โอเค อีก6ไอเทมสุดท้ายนะครับอยู่ตรงนี้ครับเอาละครับเราจะเจอบอสใหญ่แล้วครับนั่นคือเนตล่าจ้าแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเก็บกระสุนก่อนนะครับ ข้างในมันจะมีกระสุนฮะนี่เป็นกระสุน Uzi โอเค เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครบเรียบร้อยไอเทมและ secret ครบแล้วเอาละครับเราจะมาลุยสู้กับแนตล่าแล้วครับผม ไม่เป็นไรครับตอนนี้กระสุน Uzi เยอะสุดละปืน Uzi เด็กกระสุนอย่างเยอะเลย โอ้โหแล้วประเด็นคือมันบินไปสูงด้วยอ่ะ เดี๋ยวต้องเติมพลังนิดนึง อยู่ไหนวะ เนี่ยบางทีก็มองไม่เห็นด้วยอ่ะต้อง auto target เท่านั้นนะได้ละอ้าวอยู่นี่เหรอโอ้โหอยู่ซะนี่เลยฮะ อ้าวหายไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่ครับ คุณผู้ชมยังไม่เดี้ยง 100% นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก่อน มาสิ โลก
You can't bump off me and my brood so easy, Lara.
จบเรียบร้อยครับจากนี้เราก็ออกจากที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ไปครับอันดับแรกเลยคุณผู้ชมเข้าไปทางนี้เลยครับถ้าหากว่าเอ๊ะเราจะเข้าไปยังไงเนี่ยฮะมันต้องเข้าไปทางนี้จริงๆฮะแล้วก็ไปตามอย่างนี้เลย นี่ฮะแล้วเราก็จะเข้ามาแบบนี้ เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมพอถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับกระโดดเลยนี่แล้วเราก็ ไปทางนี้ นี่ไปทางนี้ครับ จึ๊บ นี่ จึ๊บนี่แล้วก็ปึ๊บ แล้วเราก็ลงอย่างนี้ครับปึ๊บนี่ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับจากนี้มันจะยากหน่อย เดี๋ยวต้องดูจังหวะนิดนึงนะครับนี่อยู่นี่ครับแล้วก็ทีนี้ข้ามไปครับผมเนี่ยต้องข้ามอย่างนี้จริงๆคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ก็ข้ามแบบนี้ไปเลยครับ แล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับเราต้องก็เนี่ยบางทีพอสั่นสะเทือนเนี่ยมันทำให้แบบว่าดูจังหวะยากนิดนึงอะครับผม โอเค แล้วก็ขึ้นไปครับ นี่ เอาจริงๆนะจุดนี้เป็นจุดที่หวาดเสียวจริงๆแหละ เพราะว่าถ้าตกลงไปนี่เดียง 100% เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมก็ไปทางนี้เลยจ้า เนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูบรรยากาศนะอย่างสวยเลยแล้วก็กระโดด เอาละการปีนครั้งสุดท้ายของเกมนี้ครับ ไปจ้า ของเกม Tomb Raider 1 นะครับผมแล้วก็ลงทางลาด เอาละครับเรามาดูฉากจบของเกมนี้กันจ้า นี่ ประมาณนี้ครับ เรามาดูผลกันครับ นี่ secret ครบ ไอเทมครบ ประมาณนี้ครับผม นี่ก็คือทั้งหมดของรายการเล่นเกมตามใจฉันเกม Tomb Raider 1 Remaster ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ ทั้ง 15 ฉากเลยจ้า เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นคอยติดตามกันได้เลยนะครับผม แล้วก็ Tomb Raider 2 เนี่ยจะมาเมื่อไหร่ผมจะประกาศในภายหลังละกันนะครับผมต้องขออนุญาตไปศึกษาแล้วก็เล่นอีกทีละกันนะครับ โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใด ๆ ไป ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตาม ในการเล่นเกมตามใจฉัน Tomb Raider 1 Remaster มาตั้งแต่ คลิปแรกจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ